You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคมาต่อกันสำหรับกลุ่มธนาคารและการเงินสวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับ
ครับโอเคเชิญเลยครับสำหรับการประกาศงบของตัว TISCO แล้วก็การสรุปการประชุมนักวิเคราะห์จากผู้บริหารครับ
ครับก็เมื่อวาน TISCO มีรายงานงบออกมาตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายๆเขาก็จัด Analyst Meeting ต่อเลยนะครับก็ต้องบอกว่า TISCO รอบไตรมาส 1นี้งบออกมาดีนะครับ แล้วก็ Outlook จากผู้บริหารก็ดูดีด้วยเช่นกันนะครับนั้นดีทั้งอดีตและอนาคตนะครับ ในกำไรเนี่ยเรามองตัวเลขไม่ใช่เรามองเขารายงานออกมานะครับอยู่ที่ 1,795 ล้าน นะครับในไตรมาสนี้นะครับ เท่าเดิมนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะครับไตรมาสก่อน 1,794 นะครับแล้วก็บวกขึ้นมานิดหน่อย 2% year on year นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยกำไรออกมาดีกว่าเราคาด 8% นะครับแต่ in line กับที่ตลาดคาด นะครับตัวที่ diff กันนะครับกับ ประมาณการเราก็ที่ออกมาเนี่ยบรรทัดเดียวก็คือตัวการตั้งสำรอง นะครับที่ออกมาน้อยกว่าที่เราคาด นะครับ ในขณะที่กำไรก่อนการตั้งสำรองเนี่ย ใกล้เคียงกับที่เราคาดไว้นะครับ ในส่วนของกำไรก่อนตั้งสำรองหรือ PPOP เนี่ย ถ้าเราไปดูจะเห็นว่าตัวเลขมันลดลงเยอะนะครับ 13% Q on Q แล้วก็ 24% year on year นะครับหลักๆเนี่ยมาจากฝั่งที่เป็นรายได้ค่าธรรมเนียม นะครับแล้วก็กำไรจากเงินลงทุนนะครับที่น้อยลง นะครับแล้วก็ไตรมาส 4 เองเขามีตัว incentive fee พิเศษด้วยนะครับที่ได้มานะครับเมื่อไตรมาส 4 ก็จริงๆจะเข้าทุกไตรมาส 4 ก็มี seasonal ด้วยนิดหนึ่งเพราะว่าไตรมาส 1 ไม่มี นะครับจะเห็นว่ารายได้ค่าธรรมเนียมก็เลยลดลงจากโซน 1,700 เนี่ยเหลือ 1,300 ล้านบาทนะครับ แต่ว่าไตรมาสนี้ตัวช่วยก็คือการตั้งสำรองเพราะว่าถ้าดูไส้ในเนี่ยคุณภาพสินทรัพย์ของ TISCO เนี่ยดีขึ้นมาก นะครับ NPL เนี่ยจาก 2.4% เมื่อไตรมาสก่อนนะครับก็ไม่ได้สูงอยู่แล้ว ลดลงอีกนะครับไตรมาสนี้เหลือ 2.2% นะครับในคำอธิบายก็มาจากกลุ่มลูกค้านะครับที่ restructure ไปเนี่ยสามารถชำระตามเทอมได้อย่างดี นะครับแล้วก็เขาเองก็ไม่ได้ให้ ตัวสินเชื่อที่เป็นแบบพวก balloon payment นะครับหรือว่าค่อยๆ step up เยอะด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยภาพคุณภาพสินทรัพย์ TISCO เนี่ยค่อนข้างปลอดภัยเลยนะครับ ลูกหนี้ที่อยู่ภายใต้ความช่วยเหลือตอนนี้ก็ลดลงนะครับเหลือ 7% ของสินเชื่อทั้งหมด นะครับจาก 8% เมื่อไตรมาสก่อนนะครับก็ค่อยๆทยอยได้รับความช่วยเหลือกันออกมาแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้นะครับในปีนี้นะครับ ส่วนภาพกลยุทธ์เนี่ยปีนี้เองเนี่ย <coughs> ของ Tisco เองก็จะเน้นตัวสินเชื่อที่เป็น High Yield นะครับคำว่า High Yield คือดอกเบี้ยสูงก็จะเป็นพวกสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ นะครับสินเชื่อรถยนต์มือสอง แล้วก็สินเชื่อจำนำทะเบียนผ่านทางสมหวัง นะครับตรงนี้เองเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ Q1 แล้วนะครับที่ proportion ตรงนี้นะครับหรือว่าส่วนผสมของสินเชื่อเนี่ย ในส่วนที่เป็นสินเชื่อพวกนี้เยอะขึ้นนะครับสินเชื่อฝั่งที่เป็นเช่าซื้อรถมือหนึ่งเนี่ย ยังน้อยลง นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเห็นด้วยกับกลยุทธ์นะเพราะว่าเรามองว่า ความเสี่ยงกับผลตอบแทนเนี่ยของการที่เขาไปทำ High Yield เนี่ยมันคุ้มกว่า นะครับเพราะว่าการที่เขาทำพวก Low Yield พวกรถมือหนึ่งทำบ้านเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับเราต้อง ให้แคมเปญให้โปรโมชั่นที่สูง นะครับไม่เหมือนกับอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ก็คงให้แคมเปญให้ rate ที่สูงแต่เขาได้ดอกเบี้ย ที่ดีชดเชยกลับมาด้วยนะครับดังนั้นภาพตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ค่อยๆเสริมกำไรของ Tisco เข้ามาทีละเล็กทีละน้อยนะแล้วก็ทำให้เราเห็นทั้ง ROE แล้วก็ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยมีอันเดียวนะฮะก็ที่น่าจะเป็นตัวที่ต้องคอยจับตามองคือเรื่องราคาน้ำมัน นะครับเพราะพอร์ตสินเชื่อ Tisco เองเนี่ยเขากระจุกตัวอยู่ที่สินทรัพย์ที่เป็นพวกรถ นะครับดังนั้นกลุ่มลูกค้าเนี่ยมีการใช้รถใช้น้ำมันแน่นอน นะครับก็จะเป็นต้นทุนของเขานะครับ โดย management เนี่ยบอกว่าช่วงมันในอดีตนะเขาเคยเห็นผลกระทบนะครับในช่วงที่น้ำมันมันขึ้นไปประมาณสัก130เหรียญต่อบาร์เรล นะครับในช่วงนั้นเนี่ยเห็นเลยว่ามันเริ่มมีปัญหานะครับลูกหนี้เริ่มผ่อนยาก นะครับปัจจุบันเนี่ยมัน100บาร์เรลก็มีสัญญาณนิดหน่อยแต่ว่ายังอยู่ในการควบคุม นะครับดังนั้นตัวหุ้นตัวนี้ในพอร์ตเขาเนี่ยค่อนข้าง clean ที่อย่างค่อนข้างดีนะ risk อันเดียวที่ผมคิดว่าต้องจับตาคือเรื่องน้ำมันนะครับ ดังนั้นเรายังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมาย125บาทเช่นเดิม นะครับเราชอบ Tisco เนี่ย2เรื่องคือ1คือคุณภาพสินทรัพย์เขาที่ดีที่สุดในกลุ่ม นะครับแล้วก็อัตราผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ยตกปีละประมาณ 7% บวกๆนะครับซึ่งถือว่าเยอะนะครับแล้วก็จ่ายรอบเดียวนะฮะปลายเดือนนี้ก็จะ XD แล้วนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจปันผลก็รอซื้อรอได้นะครับปลายเดือนนี้ไม่นานเองนะครับแล้วก็ตัวส่วนทุนหรือ Capital เขาก็ค่อนข้างสูง นะครับ Coverage Ratio เนี่ยตอนนี้มี 260% นะครับหนี้เสีย100บาทนะก็ตั้งไป260แล้ว นะครับตรงนี้เมื่อเศรษฐกิจค่อยๆดีขึ้นสถานการณ์ความเสี่ยงลดลงมันค่อยๆกลับมาอยู่ในกำไรได้นะครับก็จะเห็นตัวนี้เป็นตัวช่วย
อืม
bottom line ของ Tisco ในปี2ปีนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ
ดังนั้นโดยรวมก็มีประมาณเท่านี้ฮะสำหรับ Tisco ครับพี่บอม
ครับ ไอซ์พี่เข้าใจถูกไหมสมมติว่าเราเอาเป็น technical word นิดนึงแล้วก็อาจจะลิงก์ไปในไตรมาส2ด้วยนะครับคือ loan growth กับ NIM Tisco ยังไม่ใช่ปัญหา NPL ก็ดูดีขึ้นแล้วก็ตัว asset quality ค่อนข้างแข็ง coverage ratio สูงปันผลสูงแล้วก็นับในแง่ของ business เนี่ยก็คือไอตัวรถยนต์มือ2เริ่มดูดีขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่จะถามไอซ์ต่อเลยคือไอภาพแบบนี้นะครับไอซ์คิดว่ามันลิงก์ไปที่ภาคตัวอื่นๆได้ไหมนะถึงแม้ว่า Tisco จะไม่ได้ลงไปขนาดแบบ corporate กับ SME เยอะขนาดแบงก์อื่นๆนะแต่ว่าอยากให้ไอซ์ลิงก์นึงว่าเฮ้ยถ้า Tisco ออกเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเรายังฝากความหวังแล้วก็ไอซ์ยังหมายถึงว่าแล้วก็อันนี้คือเรื่องแรกคือเราฝากความหวังไว้ที่แบงก์อื่นๆได้ไหมว่าเฮ้ยภาพรวม domestic บ้านเรามันดูแบบไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนกังวลไว้นะครับกับเรื่องที่2เลยเนี่ยคือเขามีการแตะถึง พอเวลามันจะกำลังจะออกจากช่วงโควิดแล้วกันแล้วอย่างนี้นะครับไอ้มาตรการการช่วยเหลือต่างๆเนี่ย พอเวลามันเริ่มลดลงเนี่ยไอ้แบงก์มันมีการปรับตัวตรงนี้อย่างไรบ้างครับแล้วก็มันจะเป็นบวกต่อแบงก์เราคาดหวังตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
โอเคก็จริงต้องบอกว่า Tisco เนี่ยเขา ดำเนินธุรกิจที่ค่อนข้าง conservative กว่าแบงก์อื่นๆมา
อืม
2-3 ปีแล้ว
ครับ
นะครับทั้งในสินเชื่อรถยนต์เองเขาก็ไม่ได้เข้าไปแข่งมาก
อืม
นะครับไม่ได้ offer พวกแบบว่าดาว 0% อะไรพวกนี้เยอะหรือว่าผ่อนนานๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำนะครับว่ายึด หลักการเขาค่อนข้างเข้ม นะครับดังนั้นเนี่ยคุณภาพสินทรัพย์ที่เราเห็นใน Tisco เนี่ยว่าดีขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งมันมาจากภาพใหญ่ แต่ว่าผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ย มันมาจาก การคัดกรองลูกค้าเขาที่ค่อนข้างเข้มมา 2-3 ปีนะครับจะเห็นว่าเขาเสีย
อืม
market share นะพี่บอมก็คือว่าเขาไม่ได้ปล่อยเพิ่ม
ครับ
เมื่อเทียบรายอื่นๆที่ปล่อยรถยนต์เหมือนกันเนี่ยปล่อยได้เยอะกว่า นะครับแต่ว่าเขาก็
อืม
trade off มาด้วยสินทรัพย์ที่เขาปลอดภัยกว่า ดังนั้นถามว่ามันชิ่งไปที่ตัวอื่นได้ไหม
อืม
ได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่
ก็ได้ไม่ อืม
ไม่เยอะเพราะว่าเขาดำเนินธุรกิจที่ไม่ได้เหมือนกับคนอื่นเขาไม่ได้แข่งในตลาดดุมาก นะครับวันนี้เนี่ย ตอนเย็นเนี่ยจะมีงบ KKP นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่บอกทิศทางของ
อืม ตัวอื่น
สินเชื่อเช่าซื้อสินเชื่อรายย่อยได้ดีกว่านะเพราะว่า KKP ค่อนข้างบู๊พอสมควรในช่วง
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมานะครับเราจะได้เห็นว่าคนที่ปล่อยเยอะๆในช่วง
อืม
2-3 ปีเก็บลูกหนี้ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเยอะเนี่ย ลักษณะเป็นยังไงนะแต่ว่า Tisco เองเนี่ยเขาเข้มกว่าดังนั้นเนี่ย
อืม อืม ครับ
<coughs> ครับผมอันนี้ภาพกับแบงค์นะครับก็คงชิ่งได้ไม่มาก นะครับเพราะว่าเขาทำธุรกิจไม่เหมือนคนอื่นแล้ว
อืม
conservative ไปเยอะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับไป
โอเค
non-bank
อืม
นะครับ Tisco ก็มีทำชนอยู่บ้างนะเช่นเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์นี่ก็เหมือนกันเลย
ใช่
สมหวังนะฮะก็คือทำสินเชื่อจำนำทะเบียนเหมือนกับพวก NTC สวัสด์เลย นะครับหรือว่ารถยนต์มือสองนะครับก็จะคล้ายๆกับ Heng Leasing
เป็นไง เออดีไหม
นะครับ ใน3อันนี้เนี่ย demand ดีหมด นะครับดังนั้นไม่ต้องสงสัยผมคิดว่า demand ฝั่ง non bank ดีแน่นอน นะครับแล้วก็ขนาด Tisco พอร์ตเขายังโตอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่โตนะซึ่งแล้วเขาปล่อยเข้มมากเขายังโต
อืม อืม ใช่ๆจำได้อืม
นะครับคนอื่นที่ไม่ได้ conservative แบบเขาเนี่ย
อืม
ย่อมโตดีกว่า นะครับดังนั้น demand ดีแน่นอนแล้วก็สิ่งที่ Tisco เริ่มเห็นคือ NPL เขาเริ่มผงกหัวลงนะสำหรับสินเชื่อที่เป็น high yield นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าฝั่งที่เป็น non bank เองอาจจะไม่ได้คุมได้เร็วแบบนี้นะแต่
Non bank อาๆๆ
risk เนี่ย ไม่ได้สูงมากแล้ว นะครับเมื่อเทียบกันแล้วตีความจาก
อืม
Tisco นะนั้น
ครับ
ชิ่งไปแบงค์ไม่ได้มากชิ่งมา non bank พอได้
อืม อืม
นะครับเราเห็น demand ที่ดีนะครับเห็นคุณภาพสินทรัพย์ที่เริ่มคุมได้นะครับ
อืม อืมโอเคอ่ะงั้นเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับนั่นก็คือตอนที่พอดีผมจะถามเข้าเรื่อง Non Bank พอดีนะครับแล้วก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ พอดีเมื่อวานเนี้ยนะครับผมก็นั่งเปิดกราฟดูนะครับว่าเฮ้ยมันมีหุ้นตัวที่มันอยู่โซนล่างตัวไหนที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน valuation มันกลับมาน่าสนใจ นะครับซึ่ง2ตัวที่ถูกอยู่ในมอนิเตอร์ที่เราสกรีนขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นตัวสวัสด์ นะครับแล้วก็ตัว MTC นะครับซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าตั้งแต่ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นไม่เคยฟื้นเลย นะครับถ้าเรานับไปในแง่ของตัว PE เนี่ยหรือว่ากราฟฝั่งซ้ายเนี่ยทั้งสวัสด์และก็ MTC เนี่ยนะครับก็ลงมาตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ประมาณ10กว่าเท่าแล้วอะ10แบบ14 15 16เท่าอะครับแล้วก็ทั้ง2ตัวเนี่ยนะครับราคาปรับตัวลงมาจากเหนือค่าเฉลี่ยลงมาอยู่ที่บริเวณประมาณลบ 1.25 standard deviation นะครับซึ่ง ผมก็แบบ พยายามจะเอาหลายๆอันซูมเข้าไปดูนะเนี่ยผมซูมเข้ามาดูนะครับผมก็อยากรู้นะว่าคือถ้าเราไม่นับตอนช่วง โควิดนะครับเราไม่นับตอนช่วงโควิดนะระดับตรงนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นระดับที่น่าสนใจนะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะมาคุยกันเนี่ยว่าไอ้มันน่าสนใจยังไงเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกนะครับว่า เราก็มีการประเมินหลายแกนนะผมดูทั้ง EPS เวลาเราดูว่าไอ้ถูกมันก็ถูกจริงไหมแต่เราก็ต้องดูเทียบกับอัตราการเติบโตของเขาผ่าน PER เมื่อเทียบกับ EPS นะครับแล้วก็ผ่าน price per book เมื่อเทียบกับ ROE นะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะนับหุ้นที่ค่อนข้างที่จะแพงไปนะครับอยู่ในโซนของการแพงเนี่ยผมก็จะเห็นเป็นฝั่งของแต่นี้ก็หุ้นเราก็ perform อยู่ตลอดเวลานะนั่นก็คือฝั่งของแบบ อย่างของ JMT อย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูกันแบบอันนี้มันก็ไปแล้วนะอย่าง JMT ก็ไปแล้ว Singer ก็ไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูโซนกลางเนี่ยนะครับโซน EPS growth ที่อยู่ยังสามารถเติบโตได้อยู่บริเวณประมาณสัก 20-30% บวกลบและ PE เนี่ยลงมาเหลือ 15 เท่าเนี่ยนะครับก็คือกระจุกตรงกลางตรงนี้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกลุ่ม Finance นะครับเน้นอีกครั้งนึงนะครับ EPS ปีนี้ยังเติบโตนะผมบอกกันนะว่ายังสามารถเติบโตได้ 20-30% แล้วดูจากผู้บริหารให้เอาลุกมาเนี่ยผมว่ามันก็เติบโตได้ นะครับและ PE ลงมาเหลือ 15 เท่าเนี่ยจากเดิม PE เคยเทรดอยู่ 30-40 เท่าเนี่ยนะครับตอนนี้ลงมาเหลือ 15 เท่า EPS growth ปีนี้ maintain ได้ 20-30% แล้วก็2ตัวนั้นที่เคยถูก โลกลืมไปเนี่ยนะครับจากหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับ ก็คือ 4 ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้คือ 1 มีความกังวลของการแข่งขันที่สูงขึ้นผ่าน SCBX 2 ไม่รู้ว่า NIM มันจะลงไปถึงเมื่อไหร่ 3 และ Loan Growth มันจะเติบโตแบบกลับมาเป็นภาวะ cycle การเติบโตได้หรือยังนะครับแล้วก็ประเด็นที่4นะครับเรื่องของ valuation ที่กลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรื่องที่5จะมาพูดคุยถึงเรื่อง bond yield นะครับอ่ะไอซ์ตอบ 3-4 เรื่องแรกให้ดูหน่อยครับว่าไอ้ที่มันลงมาเนี่ยมันลงมาถึงระดับเหมาะสมหรือยังและไอ้ที่มันกังวลเนี่ยมันคลายความกังวลหรือยังและไอ้ NIM เนี่ยมัน bottom out ไหมและ loan growth เนี่ยมันจะเห็นได้ในไตรมาสไหนครับ
โอเคก็เรื่อง growth เนี่ยผมคิดว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า เราอัปเดตมาใน demand ดีมากนะฮะทุกที่ทำ growth ได้ นะครับแล้วก็ค่อยๆมานะครับครึ่งปีหลังน่าจะ growth ได้ดีกว่านี้อีก นะครับผมคิดว่าประเด็นเรื่อง growth เนี่ยยังไม่หายไปนะครับ sector นี้ยังเป็น industry ที่โตสูงอยู่ นะครับใน forecast เนี่ยมองกันมา 15-20% นะครับสำหรับภาพ การเติบโตของอุตสาหกรรมที่เป็นพวกจำนำทะเบียนนะครับของ non bank นะครับในเรื่อง growth ไม่มีประเด็นนะครับตัวที่กด valuation อีกอันหนึ่งคือเรื่อง NIM หรือว่าส่วนต่างดอกเบี้ยเนาะเพราะว่าเขาตรงนี้เนี่ยมันเกิดจาก2ส่วนนะครับเรื่องกฎเกณฑ์ส่วนหนึ่งที่ปรับเพดานลงมานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องการแข่งขันที่ปีที่แล้วมีเราเห็นออมสินเข้ามาแล้วก็ทำให้ MTC พี่ใหญ่ลดดอกเบี้ยลงมานะครับทุกคนก็ต้องลงมาแข่งตามนะครับปีนี้เดี๋ยว SCBX ก็จะมีส่ง AutoX เข้ามาอีกนะครับถามว่าผ่านจุดแย่ไปยังผมคิดว่าผ่านจุดแย่สุดไปแล้วนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเองเนี่ยออมสินมาเนี่ยเขาเอาดอกเบี้ย 12% นะ MTC ก็ลดดอกเบี้ยลงมาด้วยเหลือมอไซค์เนี่ยเหลือ16นะฮะรถยนต์เนี่ยเหลือ18นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะค่อยๆสะท้อนในงบ นะครับใช้เวลาประมาณ1ปีนะครับตอนนั้นมันเกิดขึ้นกลางปีที่แล้วดังนั้นจะสะท้อนครบก็คือกึ่งกลางปีนี้นะครับอันนี้เดือน4แล้ว คือกลางเดือน4เหลืออีกเดือนกว่านะครับก็จะถึงจุด bottom ของ ตัวส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยหรือว่า NIM นะครับ ส่วนภาพการแข่งขันในปีนี้เองเนี่ยผมว่าไม่ได้น่ากลัวเท่าปีก่อนๆแล้วนะครับเพราะว่าเราดูอย่างนี้คือคู่แข่งที่เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นฝั่งรัฐบาลเนี่ย นะครับเป็นแบงก์รัฐหรือเป็นอะไรพวกนี้ผมคิดว่าน่ากลัวกว่าเพราะว่าจุดประสงค์เขาเนี่ย เขาไม่ได้หวังกำไรเยอะ นะครับเพราะว่าฝั่งรัฐบาลก็คือช่วยประชาชนนั้นเนี่ย ความสามารถในการที่เขาจะ ลดดอกเบี้ยลงมา จะเยอะกว่าเอกชนทำนะครับผมเชื่อว่าถ้าอย่าง SCB มาเล่นเนี่ยเขาก็จะมี ความคาดหวังกำไรก็ส่วนหนึ่งเพราะเขาเป็นเอกชนนะครับดังนั้นผมคิดว่า จุดยืนไม่เหมือนกัน นะครับคู่แข่งปีนี้เนี่ยที่เข้ามาเป็นเอกชนผมก็จะมี การแข่งขันในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าฝั่งที่เป็นการแข่งขันด้านราคาด้านดอกเบี้ย เขาไม่น่าจะทำได้แรงนะครับเมื่อเทียบกับฝั่งที่เป็นรัฐบาลนะที่เขาไม่ได้หวังกำไรอะไร นะครับแล้วก็ SCBX เองจริงๆก็เพิ่งเริ่มนะฮะเราก็เริ่มจากศูนย์นะครับไม่รู้ว่าเขาจะไป M&A หรือเปล่าแต่ว่าถ้าตามแผนตอนนี้เริ่มจากศูนย์เนี่ยผมคิดว่าผลกระทบมาไม่เร็วดังนั้นการแข่งขันเนี่ย newcomer เนี่ยปีนี้ไม่น่ากลัวเท่าปีก่อนนะครับทีนี้แข่งขันกันเอง นะครับ <laughs> ผู้เล่นใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนการแข่งขันยังสูงอยู่ทุกคนก็ชนกันอยู่แหละนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทุกคนปรับโฟกัสก็คือปีที่แล้วเนี่ยทุกคนจะทำโปสเตอร์มาเลยว่าให้ดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยลดลงนะครับปีนี้เนี่ยทุกคนพยายามหาสินค้าใหม่ หา Product Feature ใหม่ๆเข้ามานำเสนอ ดอกเบี้ยเท่าเดิมนะครับหรือว่าหลายๆเจ้าก็ไปหา Product ที่ดอกเบี้ยดีขึ้นนะครับดังนั้นมันบอกอะไรมันสายก็คือว่าผู้เล่นเดิมๆเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาไม่อยากลดดอกเบี้ยแล้ว นะครับเขาอยากได้ส่วนต่างดอกเบี้ยที่ดีขึ้น นะครับแม้กระทั่ง MTC ที่ปีที่แล้วเป็นคนดึงดอกเบี้ยลงมาเนี่ยก็ยังพูดนะใน meeting ว่าเขาก็มี consider option ที่ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยอยู่เหมือนกัน ถ้าหาก bond yield มันวิ่งขึ้นสูงๆนะครับเราก็ไปดูช่วงนี้ bond yield ก็ขึ้นสูงนะ
อืม 2.7 แล้ว
ดังนั้นเนี่ย pressure เรื่องการลดดอกเบี้ยลงมาแข่งกันเนี่ย ไม่เยอะเท่าปีที่แล้วนะครับดังนั้นประเด็นที่2การแข่งขันเนี่ย มันมีอยู่แหละมันแรงมันมี newcomer เข้ามาแต่ ไม่แย่เท่าปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น growth ยังดี newcomer เริ่มมานะครับ อันที่3เนี่ยที่เป็นตัวกดเขาเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆก็คือเรื่องดอกเบี้ยทิศทางดอกเบี้ยที่มันปรับมันกลับขานะดอกเบี้ยมันลงมาตลอด นะครับปีแล้วเป็นปีที่ดอกเบี้ยเริ่มพลิกขึ้นแล้วคนแล้วก็ perceive ว่ายุคดอกเบี้ยต่ำมันหมดไปแล้ว ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราไปดูมานะครับพี่วังก็คือว่าการออกบอนด์เนี่ย มันเป็นยังไงถ้าดอกเบี้ยสูงบอนด์ก็ต้องแพงขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าตัว baseline มันเพิ่มขึ้น แต่ MTC เนี่ยเจ้าที่เขาออกบอนด์บ่อยๆเนี่ย so far ณปัจจุบันนะครับดอกเบี้ยที่ได้เนี่ย ยังถูกกว่าครึ่งปีแรกของปีที่แล้วนะที่ดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการประคองเรื่อง cost of fund ของเขาเนี่ย ยังพอประคองไปได้ใน at least นะก็คือใน1ปีนี้ นะครับดังนั้นตัวงบที่เราจะออกมาเห็นเนี่ยดอกเบี้ยขึ้นก็จริงนะแต่ว่า ตัวกำไรมันจะยังไม่เห็นผลกระทบนะครับดังนั้นเนี่ยส่วนช่วยหลายๆอย่างเนี่ย growth ยังดีอยู่ นะครับ margin ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้น bottom line growth เนี่ยผมคิดว่าคาดหวังได้ใน sector นี้ระดับ double digit นะครับดังนั้นการโดน de-rate ลงมา PE จาก 20 25 เท่าตอนนี้เหลือ 15 เท่า 17 เท่าเนี่ย มัน factor in ภาพตรงนี้ไปเกือบหมดแล้วนะครับในขณะที่กำไรมันค่อยๆ bottom up ขึ้นมานะครับ
อืม ไอซ์ครับกำไร MTC กับสวัสดิ์ไตรมาส1ไตรมาส2แล้วก็ครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็จริงๆคือเรามาวันนี้เราไม่ได้เลือกนะเราคิดว่าทั้ง2ตัวเนี่ยอยู่ใน valuation ซื้อได้ทั้งคู่เพราะว่าอย่าง MTC นะราคานี้ก็ upside 20% จาก61บาทนะฮะตอนนี้มัน50สวัสดิ์74บาทตอนนี้ก็ upside ก็เกือบ 30% นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เขาคิดว่ามันได้ทั้งคู่แต่ว่าอยากให้ไอซ์ลงรายละเอียดรายตัวนิดนึงนะครับ
ครับผมว่ากำไรจะค่อยๆฟื้นมาด้วยกัน นะครับตัวที่ growth มาอย่างต่อเนื่องนะครับในเชิง loan เนี่ยจะเป็น MTC ที่จะน่าจะโตได้ดีกว่า นะครับเพราะว่าการปล่อยเขาก็นั่งบูกว่านะครับ นั้นภาพแนวโน้มกำไร MTC เนี่ย bottom เนี่ยน่าจะอยู่ในไตรมาส 4 ที่ผ่านมานะครับไตรมาส
อืม
1 คงฟื้นขึ้นมาได้ แต่ว่าภาพ year on year มันจะยังติดลบอยู่นะครับ
อืม
นั้น Q1 Q2 เนี่ยจะเป็นภาพค่อยๆ recovery กลับมานะครับกำไรฟื้นขึ้น
ครับ
แต่ยังไม่แรงพอที่จะทำให้เราเห็น growth ในระดับ year on year นะครับเพราะว่าครึ่งปีแรกปีที่แล้วเนี่ย
อืม
กำไรดีกว่านี้ฐานยังสูงดอกเบี้ยไม่ลดลงนะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยMTC
อืม
เราจะเริ่มเห็นทั้งการเติบโตเมื่อเทียบกับ Q on Q แล้วก็เทียบกับ year on year แล้ว นะครับนั้นโมเมนตัมจะเป็นค่อยๆเป็นบันไดขึ้นไป
อืม
นะครับขึ้นมาแล้วก็ year on year growth มาครึ่งปีหลังนะครับ ภาพสวัสด์เองคล้ายๆกัน นะครับสวัสด์เองเนี่ย Q1 เอง growth อาจจะยังไม่ได้ดีนักนะครับในเชิง การปล่อยสินเชื่อเพราะยังค่อนข้าง conservative อยู่แต่ว่า ผู้บริหารเนี่ยมองว่าสักพฤษภามิถุนาเนี่ยถ้าไม่ได้มีอะไรแย่เนี่ยเขาจะเริ่มกลับมาปล่อยสินเชื่อเยอะอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ในโมเมนตัมจะคล้ายๆ MTC เลยคือ year on year growth ไม่มา ครึ่งปีแรกนะครับแต่ Q on Q กำไรเนี่ยจะทรงๆนะครับแล้วไปครึ่งปีหลังเนี่ยตัวกำไรจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับตามพอร์ตสินเชื่อที่ขยายขึ้น นะครับแต่สวัสดิ์เนี่ยจะมีเทคนิคนิดนึงคือปีที่แล้วเขากลับสำรองมาค่อนข้างเยอะ นะครับจากพอร์ตฝั่ง BFIT ที่มัน run down ลงเรื่อยๆมันลดลงเรื่อยๆเขาก็ค่อยๆทยอยคลายสำรองไปปีนี้มันจะเหลือน้อย นะครับนั้นถ้านักลงทุนดู bottom line หรือกำไรเนี่ยอาจจะโตไม่เยอะ นะครับอาจจะต้องไปดูตัวที่เป็นกำไรก่อนตั้งสำรองแทนเพื่อตัดเอฟเฟกตรงนี้ออกไป นะครับตรงนี้เนี่ยจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นได้ดีในครึ่งปีหลังนี้เช่นกันนะครับแล้วก็สวัสดิ์มีตัวช่วยจากขายประกันนะที่ไม่ได้โดนผลกระทบจากพวกการเก็บค่า collection fee ต่างๆมากนะครับก็มีตรงนี้เข้ามาช่วยเสริมนะนั้น pattern คล้ายๆกัน นะครับว่าครึ่งปีแรก ยังค่อยๆฟื้นแต่ year on year ไม่ดี นะครับครึ่งปีหลังจะเริ่มเห็น
อืม
year on year Q on Q กลับมานะครับแล้วผมว่าถ้ามาด้วยกันนะ2ตัวนี้นะครับเพราะว่า
ครับ อืม
factor หลายๆอย่างที่เป็นตัวร้ายราคาหุ้นหรือตัวร้ายผลประกอบการมันแชร์กันอยู่มันคล้ายๆกันอยู่นะครับ
อืมเห็นด้วยครับอ่ะแล้วผมเสริมกราฟนี้กราฟสุดท้ายให้กับนักลงทุนดูนะครับว่าสำหรับอันนี้ผมจะเปิดภาพก่อนนะนับตั้งแต่ปี 2008 ที่ Financial Instrument ของโลกเนี่ยถูกดึงเข้ามานะ Bond Yield มีการปรับทิศมีการทำ QE มีการทำ QT นะครับแล้วก็ถามว่าแล้วกลุ่ม Finance มันจะ reaction ยังไงนะครับก็ กราฟนี้นะครับดูคร่าวๆนะครับมาม่วงเนี่ยคือ policy rate บ้านเรานะครับซึ่งตอนนี้แฟลตอยู่นะครับแล้วก็ น้ำแล้วก็เหลืองเอ้ยโทษนะครับส้มกับขาวเนี่ยคือ bond yield ของอเมริกาและไทยนะครับส้มเนี่ยคือ bond yield อเมริกาอยู่ 2.85 ตอนนี้ไทยเนี่ยคือ bond yield ของไทยอยู่เส้นสีขาวอยู่ประมาณ 2.7% นะครับก็จะเห็นได้เลยว่ามันเลาะคล้ายๆกันนะว่าแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณดูไปมากกว่านั้นเลยเนี่ยคือเราลองดูว่าแต่ละนโยบายการเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงภาพแต่ละภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เวลาเราลองดูในฝั่งของตัว 2013 2014 นะครับซึ่งมีการส่งสัญญาณการหยุดทำ QE นะครับการหยุดทำ QE นะครับซึ่งส่งสัญญาณในการหยุดทำ QE นะครับ bond yield ก็ spike เห็นไหม spike นะครับไม่เกิน 3 เดือน 6 เดือนดิ่งลงมาแล้ว นะครับเดี๋ยวฟังดีๆก่อนนะผมจะพูดถึง ทุกครั้งของการเปลี่ยนแปลงของนโยบายการเงินโลกนะครับก็ bond yield ก็ spike ขึ้นมานะครับเพราะก็เหมือนกับรอบนี้นะการหยุดทำ QE นะ bond yield ก็ spike ขึ้นมานะครับแต่นี่มันไม่แปลกนะมันคือการหยุดทำ QE กับการเพิ่ม QE มันเป็นเรื่องของ demand supply ของบอลนะนี่ผมตัดไปแล้วกันเขาพูดเร็วๆแล้วกันนะครับ แล้วก็มาดูในปี 15 นะครับ 15 เกิดอะไรขึ้นนะครับ 15 ก็เป็นดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นครั้งแรกนะครับ bond yield ก็เด้งเด้งสั้นๆปุ๊บดึงต่อลงต่อ นะครับมาดูต่อในปี 4Q17 นะครับ 4Q17 เกิดอะไรขึ้นแล้ว 18 19 เกิดอะไรขึ้น 4Q17 ก็คือส่งสัญญาณการทำ QT ก็เริ่มลด balance sheet นะครับแล้วก็ 18 เห็นไหมครับเริ่มลด balance sheet 19 bond yield ขึ้นนิดนึงลงอีก นะครับก็มาดูรอบนี้ นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับว่าผมก็จะบอกคุณว่าทุกๆ ครั้ง ที่อยู่ในช่วงแรกๆของการเปลี่ยนแปลงการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเช่นการส่งสัญญาณการหยุด QE เช่นการส่งสัญญาณการทำ QT เนี่ยมันชัดๆเลยว่า 10 กว่าปีที่ผ่านมา bond yield มันจะเด้งระยะสั้นๆ แต่ลองดู 1-2 ไตรมาสต่อจากนั้นครับไม่มีอันไหนไปเป็นเลยลงหมดทุกครั้ง นะครับซึ่งครั้งนี้เราก็มาดูกันนะครับว่ารันเวย์สุดท้ายแล้วจะอยู่ที่ 3%หรือเปล่า นะครับซึ่งตอนนี้ก็ 2.85%ละเพราะฉะนั้นผมเราจะบอกว่าอีกหนึ่งเทรนด์สำคัญที่มีความกังวลว่า bond yield ขึ้นนะครับมันจะส่งผลแล้วคุณลองดูนะ bond yield อเมริกากับอเมริกามันล้อคล้ายๆกันเลยนะส้มกับขาวเพราะฉะนั้นเนี่ย รันเวย์ของการปรับตัวขึ้นรอบนี้นะครับมาดูกันว่ามันจะแตะ 3%แล้วทำให้ real yield เป็นบวกแล้วหลังจากนั้นมันจะปรับตัวลงเหมือนรอบในอดีตไหมซึ่งถ้ามันใช่และเรามองว่ามันจะใช่จาก 1 เหตุผลคือ1จาก 2 เหตุผลคือ 1 เราคิดว่า real yield เป็นบวกปุ๊บเนี่ย bond yield จะกลับมา upside จะเริ่มจำกัดละนะครับ2 inflation peak นะครับจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่ง IMF แล้วก็หลาย ๆ เจ้าก็เดี๋ยวจะออกมาพูดคล้าย ๆ กันนะครับแล้วตอนนี้เราดูความคาดหวังของเงินเฟ้อไม่ปรับตัวขึ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าคุณลองดูเงินเฟ้ออเมริกาดีๆผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ เงินเฟ้ออเมริกาที่รายงานมา 8.5%นะครับแล้วคุณทราบไหมว่าถ้าเราลงรายละเอียดไปไม่นับตัวน้ำมันอ่ะปัจจัยอื่นๆเขาอ่อนตัวลงแล้วนะ รถยนต์เริ่มอ่อน retail เริ่มไม่ได้โตเหมือนเดิม คือเรานับ factor demand เริ่มชะลอลงแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเฟ้ออาจจะเห็นการชะลอตัวได้ในช่วง 1-2 เดือนหน้านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อเริ่มชะลอตัวนะครับ demand เริ่ม upside ของ bond yield เริ่มจำกัด คุณจะเห็น bond yield ที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับในช่วงที่ผ่านมาคือ มันจะเริ่มมีการกดตัวลงตามภาวะเศรษฐกิจที่มันชะลอตัว เพราะเวลาเศรษฐกิจชะลอตัว bond yield จะเริ่มกลับมาลง แล้วเวลาหลายๆครั้งเวลา bond yield คุณลองดูขาวกับส้มเวลาค่อยๆปรับตัวลงนะ น้ำเงินครับ น้ำเงินคือ SET Finance ไม่นับแบงค์นะผมนับเฉพาะ SET Finance นะ มันจะค่อยๆกลับมา perform ให้ตัวมันเองเลย นะแต่ว่านี้ผมตัดเรื่องการแข่งขัน ตัดเรื่องเงินเฟ้อตัดเรื่องทุกอย่างออกเปิดกราฟนี้ให้เห็นภาพนะครับว่าหลายๆครั้งเวลาเงินเฟ้อเนี่ยเห็นไหมครับทำจุด peak ปุ๊บดูเส้นสีขาวที่ผมทำไฮไลท์ไว้ เวลากดลงมาปุ๊บนี่น้ำเงินขึ้นเลย นะครับ เวลารอบนี้ ครับรอบนี้นะครับรอบนี้นะครับเห็นไหมครับว่ากดลงปุ๊บนะครับตัว bond yield ค่อยๆ กดลงปุ๊บเนี่ย sector finance นี่เริ่มเป็น sector แรกที่ฟื้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าเอา2สาย2 3อย่างมารวมกันคือ1 bond yield ที่เริ่มใกล้จุด peak คุณไม่รู้หรอก peak เท่าไหร่แต่ตอนนี้ถ้าสมมติเรามองว่า 3 2.85 เริ่มทยอยสะสมเนี่ย นะครับถามว่ากลุ่มนี้กลุ่มโรงไฟฟ้า อันนี้ผมพูดตรงแล้วกันกลุ่มโรงไฟฟ้ากับ bond คือ 2 กลุ่มที่จะได้ประโยชน์โดยตรงจากการที่bond yield ปรับตัวลงเนี่ยเป็นทั้งเป็น sentiment call และเป็น earning จริงๆอ่ะคือกลุ่มโรงไฟฟ้ากับกลุ่ม finance แต่โรงไฟฟ้าได้เห็นได้ชัดนะครับว่า earning ไตรมาส1ไตรมาส2มันยังไม่ฟื้น มันเป็นการ call ลักษณะ 6 เดือนข้างหน้า เพราะว่าราคาแก๊สมันยังสูงอยู่ แต่กลุ่ม finance เนี่ย earning มันมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย bond yield เวลากลับปรับตัวลงอ่ะสอง sector ที่มันจะได้ประโยชน์แต่ได้เลยอ่ะได้เลยคือหมายถึงว่า earning ดีด้วยเลยอ่ะไม่ต้องรอ earning อ่ะคือกลุ่ม finance นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็บอกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าจะให้ทยอยสะสมแบบถล่มทลายซื้อเลยนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าปัจจัยนี้ด้วยเป็นปัจจัยแล้วก็ปัจจัยที่ไอซ์พูดมาทั้งหมดด้วยเนี่ยนะครับเราประเมินว่าMTC กับสวัสด์เนี่ยนะครับปัจจุบันนี้มันก็ลงมาอยู่ใน valuation ที่ค่อนข้างน่าสนใจในการทยอยสะสมนะครับปัจจุบันตอนนี้ MTC target price 61 สวัสด์ 74 earning up target price มี upside 20 และ 30%ตามลำดับนะครับประมาณนี้นะครับโอเค